สวัสดีครับ ทีมเราคือทีม
IEP
IEP Game วันนี้เราจะมานำเสนอ
Game Biz
Coding for Metaverse
ผมสุพนัท
ผมอาชริน
ผมอนัยกร
ผมอาทิ ผมไกรศิลศักดิ์
Anytime Tour พานักท่องเที่ยวไปทัวร์โลกเสมือนจริง ในแต่ละท้องถิ่น นี่คือเว็บไซต์ของเราครับ ตอนนี้บริษัททัวร์สงขลาทราเวลได้เช่าแพลตฟอร์มของเราแล้วครับทำให้เรามีรายได้แล้วครับ เย้
ป๊าป๊าครับผมอยากไปเที่ยวสงขลา
ได้ครับเดี๋ยวป้าจัดให้ Good morning, welcome to สงขลา Travel ผมขอบริการเที่ยวสงขลาด้วยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ลูกค้าทดลองท่องเที่ยวผ่านโลกเสมือนจริงกับเรานะครับ ลูกค้าสามารถเก็บแต้ม Tour Point เพื่อรับส่วนลดโปรโมชั่นภายหลังได้ครับ ขอบคุณครับ
ดีจังเลยได้ทดลองเที่ยวในโลกเสมือนจริงด้วยครับลูก น่าสนุกจังเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anytime Tour พอนักท่องเที่ยว spawn เข้ามาหน้า Tour Office นักท่องเที่ยวจะได้รับ 100 Tour Point
ขอบคุณครับ เย้
วันนี้เราจะพานักท่องเที่ยวไปทัวร์รอบสงขลาโดยใช้รถตุ๊กๆ สถานที่แรกที่เราจะไปคือเขาคอหงส์ก่อนที่จะขึ้นเขาคอหงส์จะมี challenge เป็น obby ที่เราจะเสียค่าพลัง ถ้านักท่องเที่ยวใช้ 20 Tour Point นักท่องเที่ยวจะซื้อเฟรนช์ฟรายที่เพิ่มค่าพลัง ตอนนี้นักท่องเที่ยวเหลือ 80 Tour Point
ถ้า Tour Point หมดจะทำยังไงล่ะครับ
เราสามารถเอา Robux ไปแลกเป็น Tour Point ได้ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมแลก 20 Robux เท่ากับ 100 Tour Point ครับ
ตอนนี้เรามี 180 Tour Point ครับ
ลูกระวังตกนะ
อุ๊ย เกือบไปแล้ว
ถ้าโดนบล็อกสีแดงจะทำ damage นะครับ
กระโดดข้ามครับ กระโดดสูงๆนะลูก
ป๊าป๊ารอด้วย คือผมตกอีกแล้วครับ สนุกมากอะ
รอดแล้ว กว่าจะผ่านมาได้
นักท่องเที่ยวปักธูปได้เลยนะครับ
ภารกิจเสร็จสิ้น
พอทำ quest บนเขาคอหงส์เสร็จแล้ว เราจะได้ 50 Tour Point ตอนนี้นักท่องเที่ยวมี 230 Tour Point ครับ สถานที่ที่ 2 ที่เราจะไปคือที่เกาะยอ Quest ที่เกาะยอคือการเก็บสตอ ถ้าเราเก็บสตอครบ 5 อัน เราจะได้ 20 Tour Point ครับ
สตอร้อยจังวู
ตอนนี้เรามี 250 Tour Point ครับ สถานที่สุดท้ายที่นักท่องเที่ยวจะไปคือที่หาดสมิหลา quest ที่หาดสมิหลาคือการเก็บหอย ถ้าเราเก็บหอยครบ 5 อัน
เย่ผมจะไปเก็บหอย เราจะได้กี่ Tour Point ครับ
เราจะได้ 50 Tour Point
นั่นไงหอยเดี๋ยวป้าเก็บเอง ลูกมาเก็บทางนี้เร็ว
อันนี้ผมเก็บเอง
เย้
วันนี้เราเที่ยวสงขลาแค่นี้ก่อนนะครับ บริษัททัวร์ของเรายังมี map ภูเก็ตและสตูลนะครับ อย่าลืมเอา Tour Point ไปแลกเป็นส่วนลดของแพ็กเกจทัวร์นะครับ บ๊ายบาย
สนุกมากเลยที่เราได้ไปเที่ยวในโลกเสมือนจริง
แล้วเรามี 300 Tour Point เราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ 300 Tour Point สามารถแลกเป็นส่วนลดได้ 5% ครับ
โอ้โห เรามีรายได้ทั้ง3ทางเลยครับ 1. ค่าเช่าแพลตฟอร์มจากบริษัททัวร์ 2. ค่าธรรมเนียม Tour Point จากบริษัททัวร์ 3. รายได้จาก Tourist Item จากนักท่องเที่ยว อย่าลืมไปเที่ยวโลกเสมือนจริงกับ Anytime Tour นะครับ ขอบคุณครับ เย้